ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef ครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ
เชฟ อยากกินข้าวไข่เจียวกรอบๆฟูๆอ่ะ
ได้เดี๋ยวทำให้
แต่รอบนี้เอาข้าวพอดีพอดีนะ
ข้าวไข่เจียวข้าวน้อยๆ
อืม เชฟอิ่มยันเดือนหน้าเลย ไหนข้าวอ่ะ
อ๋อเอาข้าวกับไข่พอๆกัน
พอดีพอดีกันอ่ะ
อ่าได้ได้พอๆกันได้ได้เดี๋ยวจัดให้
อืม ว่าแต่วันเนี้ยพระอาทิตย์เขาไปโกรธใครมาปะเนี่ย
อืม
อย่างร้อนเลยอ่ะ
โอ้โหหิวป่ะเนี่ย เดี๋ยวเรามาตอกไข่กันก่อนนะครับ เอาแค่สิบฟองพอเดี๋ยวไม่อิ่มเดี๋ยวทำใหม่อีกที่หนึ่ง ไข่เจียวฟูๆ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวโลโซเดียมนะครับนิดนึง พอ เรียบร้อยเดี๋ยวไปทอดดีกว่านะครับ อุ้ย เวลาแกล้งเขาก็จะยากหน่อยงาน เรียบร้อย เดี๋ยวไปเสิร์ฟข้าวดีกว่า อืม โอ้ ไข่ ไข่เยอะมาก ว่าแต่เดี๋ยวจะโปะข้าวยังไง นี่นะครับ ก็ไข่สิบฟองกะข้าวนี้เนี่ย ดูก่อน นี่ โอ้โห อย่างหนัก พอดีกันเลย เดี๋ยวเราเอาไข่โปะข้าวก่อนนะครับ เพราะมาริสาอยากกินข้าวไข่เจียว กรอบๆฟูๆ สูตรนี้กรอบฟูแน่นอน อืมอืม โอ้โห แม่ มาแล้วจ้า
โอ้ โอ้ยเชฟ ไข่น้อยไปไหม พอดีพอดีจริงๆด้วย
อ่าเห็นไหมไข่กับข้าวพอดีกันเป๊ะ
เออมาช่วยกันกินเลย